ส่วนใหญ่เลยทำตะพดครับส่วนใหญ่ ไม้กระพดไม้กระเท้าแล้วแต่จะเรียกกันนะครับไผ่เปร็งข้อถี่นะครับแต่บางท่าน เอาไปทำด้ามมีดนะครับก็โอเคนะก็สวยงามดี ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมอยู่ที่แปลงนครนายกครับ จะมาดูเรื่องของไผ่เปร็งนะครับตอนนี้ไผ่เปร็งเรานี่ปลูกไว้น่าจะเกิน20กอนะ น่าจะถึงแล้ว20กอนะเอาลองมาดูหน่อยสภาพนี่ยังไม่ได้ทำอะไรมันนี่ก็รกหน่อยมีเถาวัลย์ครับช่วงนี้ เดี๋ยวลุงกลมเนี่ยต้องแต่งก่อนที่จะให้ดูว่ามันสวยยังไงดูเถาวัลย์เต็มไปหมดเลยนี่ดูดิครับนี่ อ้าวสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวลุงกลมทำให้สวยๆก่อน โอ้มีแต่เถาวัลย์นะหน้านี้นะ เยอะ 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 เถาวัลย์พันเกี่ยวแล้วเลี้ยวรถ ก็ยังไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน อ้าวโอเค ได้แล้วได้แล้วอันนี้คือกอที่ เอาลงไว้ ฮะ อ้าวมาดูครับ อันนี้เราก็แต่งพวกเถาวัลย์ออกครับหน้าฝนอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีพวกเกี่ยวกับอุปสรรคนิดหน่อย สวยแล้วครับนี่ มาดูครับไผ่เปร็ง มาดูหน่อเขานะนี่เห็นไหมครับ มาดูหน่อครับนี่หน่อ มันก็คือตระกูลไผ่รวกแหละครับไผ่เปร็งเนี่ย ผมดูแล้วครับนี่ดูนี่นี่ นี่ ขึ้นทีเดียวสองหน่อเลย นี่เห็นไหมครับอันนี้ลุงจะเรียกว่าไผ่เปร็งข้อทีหรือไผ่เปร็งปลาจีนนะเรียกตามที่เราเก็บพันธุ์มันได้นะครับมีอีกตัวหนึ่งของลุงคือไผ่เปร็งสุโขทัยซึ่งตัวนั้นเนี่ยลุงไม่ค่อยเครซี่เท่าไหร่ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่มันห่างมากไม่ค่อยสวยคนติเยอะ อันนี้เห็นไหมครับนี่ดูหน่อดิครับนี่สองหน่อแล้วนะนี่ขนาดไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยเดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยมาใส่บ้างแล้ว แล้วเราก็มีกอใหญ่เลยอันนี้มันทียังไงเอาดูดินี่มาดูนี่ฝั่งนี้จ้ะ เอานิ้วลุงวางทาบนะดูนี่ข้อมันถี่ยิบเลยนี่ นี่อันนี้แม่นี่แม่ดูปลูกนี่แม่ หรืออันนี้แม่คุณโอ้ยน่าจะ แม่นะเห็นไหมครับถี่ยิบเลยก็อันนี้เหมือนตรงตามพันเป๊ะเลยบางอันมันก็มียืดเหมือนกันพูดตรงๆเจอยืดประมาณ 5% 10% เหมือนกันที่ยืดแต่ตอนนี้ตรงตามพันแล้ว นะครับก็เอาไปทำอะไรตัวนี้นะส่วนใหญ่เลยทำตะพดครับส่วนใหญ่ ไม้กระพดไม้กระเท้าแล้วแต่จะเรียกกันนะครับไผ่เปร็งข้อถี่นะครับแต่บางท่าน เอาไปทำด้ามมีดนะครับก็โอเคนะก็สวยงามดีเห็นจังหวัดอุทัยธานีเขาก็เอาตัวนี้ไปทำด้ามมีด มีดที่มีราคามีมูลค่าหน่อยนะครับ บางท่านก็อาจจะเอาไปทำด้ามหอกที่เคยซื้อจากลุงไปนะหอกโบราณนะเขาบอกว่าใช้ตัวนี้เลยลุงก็เอาแปลกใจดีเลย อ่ะตัวคันนี้นะครับชี้ซะหน่อยบางคนไม่เคยรู้จักของความคันเลยครับนี่บุ้ง ที่นี่เขาเรียกอะไรไม่รู้เรียกบุ้ง โอเคนะครับนี่คือไผ่เปร็งครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู ที่เป็นลำด้วยกอไผ่เปร็งครับอันนี้กอนี้ก็ย้ายมาจากกบินบุรีย้ายมานานแล้วยังย้ายมาน่าจะ 4-5 เดือนแค่นี้เองครับย้ายมาเพราะว่าเราเห็นที่นู่นนะมันไม่ไหวแล้วครับมี2กอย้ายมาเอามาดูนะครับนี่ นะครับนี่ก็คือจุดประสงค์เพื่อโชว์เหมือนกันเพราะว่าบางครั้งแล้วเนี่ยมันไปปลูกอยู่ที่อื่นคนไปดูไม่ได้ครับเห็นไหมครับนี่ แต่อันเนี้ยพูดตรงๆนะเวลาเราจะทำเป็นไม้ตะพดเนี่ยมันจะต้องอายุกอมากกว่านี้หน่อยนานกว่านี้หน่อยนี่มันแค่ปลูกไว้เพื่อทำพันธุ์เฉยๆ ไปเห็นที่คุณบอกว่าที่วัดใช่ไหมสวยงามมากเนาะโอ้โหอย่างเห็นที่เขาปลูกมานั่นผมว่าน่าจะเกิน10 ปีแล้วมั้งนี่ดูดิความถี่ครับนี่เห็นไหม ความถี่ของมัน แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่าที่เรา มีตะพดแล้วเป็นยังไงแล้วก็สองกอนะครับเผื่อใครมาดูก็คืออยู่ที่สวนไผ่ Nanaaphan หนองชะอมนะครับอันนี้แม่พันธุ์นะครับ ราคาตอนนี้ก็ไม่แรงครับก็สามารถที่จะ ปลูกซื้อขายกันซื้อหากันได้แล้วดูดิที่ยิบเลยครับแม่พันธุ์ มีไม่เยอะนะครับชุดนี้ประมาณสัก20ได้มั้ยเผื่อใครจะเหมาหมดเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับดูแม่พันธุ์ทียิบเลย ดูหน้าตานี่นะครับนี่แม่พันธุ์ นะครับ นี่คือไผ่เปร็ง ข้อทีหรือไผ่เปร็งปลาจีนนะครับเดี๋ยวเราไปดูไอตัวตะพดที่ทำไว้แล้วนะครับผมถือมาซ้ายขวานะครับไผ่เปร็งจะอยู่ขวามือครับอันนี้ก็ตัวเด่นเหมือนกันนะครับแต่เรียกว่าโฆษณาแฝงนิดหน่อยอันนี้ครับไผ่เปร็งครับ ไผ่เปร็งนี่ก็จะมีสโลกในการถือนะครับเช่นกำมือแล้วก็อย่างนี้ครับ เริ่มต้นที่กูตีมึง อีกมือหนึ่งคือมึงตีกูกูตีมึงมึงตีกูไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็น กูตีมึงนี่คือสโลกเขาเรียกสโลกนะครับอันนี้ไผ่เปร็งอันนี้นะครับเรื่องของไผ่เปร็งทำไม้ตะพดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ